สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ วันนี้พามาชมบรรยากาศ ที่บ้านนะคะ ท้องฟ้าขมุกขมัว ลมพัดเย็นๆ ฝนจะตก เมื่อวานก็ตกไปแล้วนะคะ วันนี้ก็ครึ้มทั้งวันเลย นี่มาดูมะม่วงเขียวเสวย ปีนี้ติดเยอะมากๆเลย ปีนี้มะม่วงติดเยอะมากเลย พาหลานเดินเล่น ชมมะม่วงแล้วนะคะ ลูกใหญ่แล้วนะคะ โอ้ลูกใหญ่แล้ว ปีนี้ก็ติดเยอะด้วย นู่นเริ่มลูกใหญ่แล้วนะคะนี่ ปีนี้มะม่วงติดเยอะ ทุกบ้านเลยนะคะ นี่ถ้าลมไม่แรงหรือ มีพายุมารับรอง ได้ขายแน่ๆปีนี้นะคะ นี่เริ่มลูกใหญ่แล้วนะคะนี่ ก็เป็นบรรยากาศที่บ้านนะคะ ไม่มีแดดเลยตั้งแต่เช้าตั้งแต่เมื่อวานเลยนะคะไม่มีแดดเลย ลมพัดเย็นๆ พาหลานเดินเล่นเหมือนเดิม บรรยากาศทุ่งนา ดูนะคะท้องฟ้า ครึ้มๆ ที่กาญจนบุรีนะคะแถวบ้านสมพรนะคะ ฝนจะตกน้อยแต่ทางไซโยกทาง นู้นนะคะศรีสวัสดิ์จะตกน้ำท่วม เมื่อ 3-4 วันที่แล้วนะคะ น้ำหลาก น้ำท่วมนะคะทางไซโยกนะคะ สมพรอยู่ตะคำเอน กาญจนบุรีจะไม่ค่อยตก ถึงตกเยอะก็จะไม่ท่วมนะคะ นี่ดูมะม่วงต้นนี้ดูมะม่วงกิ่งนี้เพื่อน ดูสิเยอะมากๆเลย นี่นะคะ ดูกิ่งที่ยื่นออกไปทุ่งนาโน่นกิ่งหนูนะคะดกมากๆเลยค่ะ ดูสิกิ่งนี้ถ้าลมไม่แรง พายุไม่มีไม่มานะคะ ว้าวได้ขายแน่ๆเลย นู่นค่ะกิ่งนู้นก็เยอะ ห้อยเต็มเลยนะคะปีนี้มะม่วงติดดี ติดดกทุกบ้านเลยจ้า บรรยากาศ ยามบ่ายโมง 2 โมงนะคะ ท้องฟ้าดูสิ ก็พาหลานมาเดินนะคะ เดินเล่นจ้า นี่ก็เป็นหน้าบ้านนะคะ นี่ บ้านสมพรนะคะ หลังนู้น นี่ก็เป็นบ้านลูกชาย ก็มาเลี้ยงหลานนี่นะคะ เดินไปเดินมา ข้ามไปข้ามมานะคะ นี่จ้า ค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศที่บ้านสมพรนะคะ พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ หลานทักทายจ้า สวัสดีค่ะ